ถกลับมานะคะ ไปเรียนที่ Auto École นะคะ ขับรถไป เอ่อสองชั่วโมงนะคะตั้งแต่สิบโมงเพิ่งกลับมาถึงบ้านตอนเที่ยง ไปเรียนขับรถมา เหนื่อย <laughs> เข้าครัวต่อค่ะ วันนี้ก็เลยจะมีเมนูทำอาหารเผอิญวันนี้จะทำกุนเชียงทอด แล้วก็ผัดกับกะหล่ำแล้วก็ผัดกับพริกเนาะแต่ยังไม่ได้หั่นเพราะว่าเพิ่งมาถึงตอนนี้เลยตอนนี้เวลาเที่ยงสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็ เหนื่อย <laughs> ก็เลยบอกว่าวันนี้ลูกชายบอกว่า เขาอยาก ทานเอ่อแยมสังขยาใบเตย ซึ่งเขาชอบทานมาก ก็ผัดเข้ามาเรื่อยว่าไม่ได้ทำขี้เกียจทำมันยุ่งยาก วันนี้ก็เลยกลับเข้ามาเดี๋ยวตอนเย็นทำขนมปังทาสังขยาใบเตยให้ลูกทานแล้วก็เดี๋ยวทำอาหารเที่ยงทานด้วย เหนื่อยเพราะเพิ่งกลับมา สวัสดีวันสงกรานต์นะคะพรุ่งนี้วันสงกรานต์แล้วก็เตรียมชุดสงกรานต์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าว่าจะกลับมาใส่ชุดไทยสำหรับการทักทายเพื่อนๆแต่ว่าเหนื่อย ไม่ได้เปลี่ยนชุดกองอยู่ข้างล่างค่ะ ว่าจะเปลี่ยนแปลงร่างมาทำอาหารไทยขนมไทย เหนื่อยไม่เป็นไรไม่ต้องแต่งละ <laughs> ร้อน เข้าครัวทำสังขยานะคะ เดี๋ยวมามาชมกันนะคะมีอะไรบ้าง บ้าพลังงานนะคะ เหมือนคนบ้า ก็บ้าจริงแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวเสร็จนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำงานบ้านแม่ต่อนะคะ รับจ้างค่ะ รับจ้างทำสะอาดบ้านคุณแม่ต่อนะคะ รับจ็อบค่ะ รับจ็อบทุกอย่างคือ เงินนะคะ <laughs> โอเคค่ะ สูตรของสังขยาตั้งตั้งตั้งหม้อก่อนนะคะ ตั้งหม้อก่อนนะคะ ตั้งน้ำค่ะ ตั้งน้ำใส่หม้อค่ะ แล้วก็หาไอ้ตัว ที่กรองนะคะใส่ลงไปทำยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มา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 ดูกันนะคะ เดี๋ยวใครทักมาคะเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ คุณแสวคำมารับชมด้วย สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ อันนี้เป็นเสื้อสงกรานต์ จะแปลงร่างเป็นชุดไทยเตรียมไว้แปลงไม่ทันค่ะเพิ่งกลับมาร้อน เดี๋ยวมาชมสูตรกันนะคะ เดี๋ยวกลับปุ๊บปุ๊บอ่ะ สูตรของมันก็จะมีตามนี้ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งร้อยกรัมลืมเตลืมเตรียม แล้วก็ไข่ไก่นะคะ เอาไข่แดงเดี๋ยวสี่ฟองนะคะ นมข้น นมข้นหวานหนึ่งร้อยห้าสิบมิล แป้งข้าวโพดห้าสิบกรัม น้ำใบเตยผสมกับน้ำ คือเอามาคั้นแล้วหลังจากเราซื้อมาเนาะ อ่ะสวัสดีวันสงกรานต์นะคะ <laughs> กะทิสองร้อยห้าสิบมิล แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชา เตรียมส่วนประกอบไปหมดแล้วนะคะ ลืมเติม ลืมเตรียมน้ำตาลค่ะ น้ำตาล ตายละ อุตส่าห์ว่าเตรียมก่อนไป หนึ่งร้อยกรัมนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คุณแสว คุณแสวคำไปเที่ยวไหนคะสงกรานต์ ทางนี้ก็ จะไปวัด วัดไทยลาวค่ะ ที่ช่างมันแบตเตอรี่หมดไม่เป็นไร <laughs> หนึ่งร้อย อ่ะหนึ่งร้อยนะคะ น้ำตาลทราย ลืม โอเค ประมาณนี้ โอเค โอเคนะคะ สูตรเขาบอกว่า เอาน้ำตาลอ่าเขาบอกว่าผสมตัวน้ำใบเตยก่อนนะคะก็ใส่น้ำตาลเกลือไข่แดงลงไปนะคะโอเคน้ำตาล น้ำตาล มีน้ำตาลนะคะแล้วก็เกลือไข่แดงนมข้นนะคะตีรวมแล้วใส่กะทิน้ำตาล ไข่ไก่ ไข่ไก่นะคะไข่ไก่สี่ฟองเอาแต่ไข่แดงล้วนๆนะคะเผอิญที่บ้าน อ่ะใส่ไปแล้วไข่แดงนะคะล้วนๆสี่ฟองนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมนะคะแล้วก็นมข้นนมข้นหนึ่งร้อยห้าสิบมิลนะคะ ใส่ลงไปค่ะ <laughs> สงกรานต์สงกรานต์จะไปวัด โอ้ย ถือมือเดียวอีก ดี จี ไอ ไม่ใช้ค่ะใช้มือมันก็จะสั่นนะคะโอเค สงกรานต์ ทำงานเอ้าเป็นอย่างนั้นไปอีกนะคะอันนี้ผสมกันนะคะแล้วก็ โอเค เอา นี่นะคะก็ทำการ ตีผสมรวมนะคะคนผสมเผอิญ <laughs> มือถือมันจับมันจับภาชนะไม่ได้นะคะมันก็จะดิ้นไปดิ้นมาเพราะอันนี้เรา นี่น้ำไว้นะคะ ทำการคนผสมนะคะก็โอเค แล้วก็ทำการคนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะเดี๋ยวขอวางมือถือไว้ตรงข้างๆแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะหันมาทางนี้ก่อน โอเค ด้วยความที่ <laughs> มันถ่ายไม่ได้นะคะ ดี จี อง ดี จี ไอ ไม่ใช้อ่ะนี่คนคนผสมกันนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิโอ้โหน้ำกระดงกระเด็น น้ำกะทินะคะน้ำกะทิประมาณเอ่อเท่าไหร่นะ สองร้อยห้าสิบมิลเผอิญว่ามีกะทิโกโก้อันนี้นะคะ มันไม่ถึงสองร้อยห้าสิบมิลเพราะว่ากล่องใหญ่ห้าร้อยมิลไม่เป็นไรหรอกเราทำแบบทาน ตั้งกล้องไว้เลยจ้า <laughs> ไม่ค่อยชอบใช้อะค่ะอยากใช้ก็ใช้โอเค อืม น้ำกะทิลงไปนะคะอ่า ก็ทำการคนผสมต่อนะคะ ตามสูตรคือใส่ไปแล้วนะไข่ไก่น้ำตาลนะคะ <laughs> นมข้น ผสมเข้ากันแล้วก็ตามด้วยกะทินะคะ สังขยาใบเตยค่ะวันสงกรานต์นะคะแล้วก็ทำการคน นะคะคนผสมนะคะ โชว์ไม่ได้นี่คนผสมนะคะลงไปพอคนจนทั่วแล้วเนี่ยเราก็ทำการใส่ แป้งนะคะข้าวโพดลงไปจำนวนห้าสิบกรัมนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำใบเตยน้ำใบเตยในขอรัดรัดคิวเนาะ คือผสมน้ำใบเตยไปเรียบร้อยแล้วเข้าช่องฟิตไว้เพราะว่าเราทำแบบรอบเดียวแล้วก็อยากจะเอามาทำอะไรก็หยิบจากช่องฟิตมา คนผสมไปเรื่อยๆนะคะคุณสักคำเขียนว่าอะไรคะ ข้อความถูก ตั้งกล้องไว้โอเคจ้า มาทักทายวันสงกรานต์นะคะ สงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็เที่ยวกันให้สนุกที่นี่ก็ สาดน้ำสาดน้ำ สาดน้ำพระเนาะ <laughs> ยังไง เตะอุ้ยกระดงกระเด็นไม่มีไม่มีน้ำอบว่าจะเอาน้ำหอมมาผสมน้ำแล้วใส่แป้ง ฝากเพื่อนซื้อคราวนี้มันขนไม่ได้ค่ะน้ำอบไทย เผอิญของมาถึงเมืองไทยของฝรั่งเศสแล้ว แต่ว่าเพื่อนบอกว่าวันนี้มารับมารับเอ่อเอามาให้ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่อีสนะคะ ไปรับของที่อีส นัดไว้ไปรับของที่สั่งจากเมืองไทยมา โอเค ต่อมาก็ใส่น้ำกะทินะคะเออแป๊บหนึ่งใส่น้ำกะทิแล้ว โอเค <laughs> อันนี้น้ำใบเตยนะคะ น้ำใบเตยมาแล้วค่ะ อยู่ช่องฟิตอุตส่าห์แช่ไว้นะคะ น้ำใบเตยนะคะ ผสมใบเตยที่คั้นเรียบร้อยนะคะ ขยันทำ <laughs> มันยังไม่ละลายอุตส่าห์ตากแดดไว้นะคะ เอามาจากช่องฟิตนะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ละลายนี้ไปแล้วกันเนาะโอเคใส่น้ำใบเตยลงไปนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยแป้งทีหลังนะคะ คนเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ มันใช้เวลาคนนานนะคะเผอิญว่าก็ ยังไม่ละลายดูสิ เอามาจากช่องฟรีซอุตส่าห์ตากแดดไว้แต่เช้า ดูสีน้ำนะคะ ดูยังไง เห็นไหมคะ ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ คงคนอีกนาน พอส่วนผสมเนี่ยเข้ากัน เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง แหมเนาะมันไม่ถนัดเลย <laughs> อึ๊บ นี่ค่ะ เพลินตอนเช้าเนี่ยเอาน้ำกะทิเอาน้ำใบเตยออกมาจากช่องฟิตเราแช่ไว้เราคั้นไว้นานละ เอาออกมาตากแดดไว้มันยังไม่ละลายเราไปขับรถมาเมื่อกี้ไปเรียนขับรถมาค่ะ เพิ่งเสร็จกลับมาบ้านก็กะว่าจะมาทำเลยดูที่มันยังไม่ละลาย เดี๋ยวพอคนผสมผสมเสร็จ นะคะ ก็จะใส่ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็ทำการคนผสม นานอยู่นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้แหละ คนจนกระทั่งแป้งเนี่ยมันเหนียวก็ตามที่ชอบนะคะชอบแบบเหนียวหรือชอบแบบน้ำ เดี๋ยวตามด้วยน้ำกะทิ แต่ตรงนี้มีปัญหาตรงที่มันยังละลายไม่เสร็จ แล้วก็ตามด้วยน้ำ เอ่อแป้งข้าวโพด เสร็จแล้วก็จะได้กินสังขยาใบเตย อากาศเย็นไหม น่าจะค่ะ เพราะเมื่อเช้าปิดประตูหน้าต่างหมด แล้วก็ตากแดดไว้สงสัยมันยัง ต้องต้องเอาออกมาแต่เช้ากว่านี้ไงเผอิญแอนเอาออกมา ช่วงหกโมงก่อนไปส่งลูกไปโรงเรียน ไปส่งลูกเสร็จก็ เตรียมอุปกรณ์ทำ สังขยาใบเตยไว้ก่อนไงล่วงหน้า แล้วก็ ไปเรียนขับรถตอนสิบโมง เรียนเสร็จกลับเข้าบ้านมาก็ดูสิทำ ทำอาหารเลยนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย หุงข้าวไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เป็นวันเทศกาลไทยๆก็ทำขนมไทยเนาะ ลูกชายชอบอาหารไทย สังขยาใบเตย ตอนเย็นมาเป็นทากับขนมปัง ปลาท่องโกะก็ทำได้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ปั้น มันต้องเอาไปผสมนู่นนี่นั่น แล้วก็ตากไว้หนึ่ง หนึ่งวันก่อน แล้วก็แป้งมันจะมียีสต์ พอมันโตแล้วก็มาทำปลาท่องโกะได้ ไม่มีเวลาแล้วค่ะ ทำสังขยาไปก่อน จิ้มขนมปัง ต่อมาใส่แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดเนี่ยจำนวนห้าสิบกรัม มันต้องคนนานๆอ่ะ อันเนี้ยสูตรที่แอนแจ้งอ่ะ ก็คือเสร็จแล้ว เพียงแต่ว่าในการทำมันก็ต้องคนผสมจนกระทั่งแป้ง ข้าวโพดมันหนึบ ถ้าชอบแบบเหลวก็ไม่ต้อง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 คนผสมนาน แต่ถ้าชอบแบบเหนียวเหนียวก็ มันก็ต้องเคี่ยวนานนิดนึง ประมาณเหรอ ครึ่งชั่วโมงนะคะ คุณแสบคำรับรับ <laughs> รับสังขยาไหมคะ คนไปเรื่อยๆ ชุดไทยก็มีแล้ว มันจะแปลงร่างมาแล้วก็ สาดน้ำแฟนคลับซะหน่อย สูตรนะคะ มีน้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ไข่แดงนะคะ สี่ฟอง วงเล็บ เฉพาะไข่แดงนะคะ ไข่ขาวไม่เอานะคะ นมข้น นมข้นหวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดจำนวน ห้าสิบ กรัม น้ำใบเตยอ่ะก็เอามาจากใบเตยไปคั้นผสมกับน้ำเปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลนะคะ แล้วก็ได้มาก็มีเอามา เอามาเก็บไว้ก็ได้นะคะ มันทำได้หลาย หลายอย่างหลายวันนะคะ หลายชนิด แล้วก็กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิล แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชา เออ ลืมใส่เกลือนะคะ แป๊บนึง เกลือ เอาเกลือไปไหน อ่ะ เกลือ เกลือครึ่งช้อนชา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ดี จี ไอ ไม่ ดี จี ไอ ละ อ่ะ กะเอาแล้วกันนะ โอเค กะเอาค่ะ ส่วนตะกอนที่มันขึ้นจากไข่แดงนะ จะเอาตัวภาชนะไปกรองก็ได้นะคะ กรองในตะแกรง ก่อน แต่ ของแอนไม่เป็นไร แอนขี้เกียจ จะกรองนะ เพราะว่าถ่ายทำเสร็จ ก็มือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งคน พอเสร็จปุ๊บก็ถือกินได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มันมีตะกอนของไข่แดงเกาะติด เอาไปกรองรอบนึงก็ได้นะคะ เอากรองน้ำ เอาเศษไข่แดงเนี่ยที่มันเป็นตะกอนออกก่อน แล้วก็ มาเทใส่ลงหม้อใหม่ แล้วก็ทำการเคี่ยว เท่านี้ก็ได้น้ำ เอ่อ ได้ตัวสังขยาใบเตยแล้วค่ะ เพียงแต่ว่ามันต้องคนนาน อันนี้ระหว่างที่คนเดี๋ยวจะพาไปดูชุดไทยก่อนนะคะ ทำเผื่ออยู่จ้า ปลาท่องโกะไม่มี เดี๋ยววันหลังสอนสูตรปลาท่องโกะนะคะ เห็นไหมมือเดียว ถ้าถ้าทำเองแอนก็จะเอาตัวน้ำกะทิเนี่ยไปกรองกับตะแกรงก่อนเพราะว่าไข่แดงมันขึ้นเกาะเป็นเม็ดๆเห็นไหมคะกรองออกก่อนพวกเศษพวกนี้ใส่ตะแกรงแล้วก็มาตั้งใหม่เวลาคนผสมจะได้ไม่มีตัวของเอ่อไข่แดงที่มันเป็นสะเก็ดแบบนี้เวลาคนเวลาน้ำกะทิเอ่อน้ำสังขยามันเสร็จเคี่ยวเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นเนียนสวยแต่ถ้าแอนไม่กรองเอาไข่แดงที่มันเป็นตะกอนออกนะมันก็จะเกาะเป็นก้อนๆแต่เผอิญถือมือถือถ่ายอยู่ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรากินก็หมดละเราก็ไม่ได้ไปขายใครเนาะ มื้อนี้จะกินอะไรดีตอนกลางวันว่าจะทำกุนเชียงทอดนะคะแล้วก็ผัดกับถั่วฝักยาว สูตรล่ะคะก็ อ่า มันพิมพ์ไม่ได้เนาะ บอกอีกทีนะน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมไข่แดงวงเล็บไข่แดงเท่านั้นสี่ฟองนมข้นนมข้นหวานหนึ่งร้อยห้าสิบมิลแป้งข้าวโพดห้าสิบกรัมน้ำใบเตยนะคะก็คือผสมกับน้ำเปล่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลน้ำใบเตยก็ประมาณสิบห้าใบแล้วก็กะทิสองร้อยห้าสิบมิลเกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็สูตรก็คือตั้งน้ำแบบนี้นะคะแล้วก็เอาตัว ตัวภาชนะเนี่ยไปกรองเพราะว่าถ้ามันโดนตัวนี้โดยตรงเนี่ย ไหม้ค่ะสังขยามันจะไหม้ก็เลยเอามีตัวตะแกรงกรองในในน้ำนี่อีกทีหนึ่ง แล้วก็ครั้งแรกก็ใส่น้ำตาลเกลือไข่แดงนมข้นลงไปทำการคนผสมแล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิแป้งแล้วก็ใบเตยนะคะแล้วก็คนผสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะใช้เวลานานค่ะก็มาแจ้งสูตรให้รับชมก่อนเพราะว่าแอดก็จะนั่งคนไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำกุนเชียงทอด ทำกินเองอร่อยลูกชายชอบเขาถามมาหลายรอบแล้ว ไม่มีเวลาทำขี้เกียจมันยุ่งยากนั่งคนเสียเวลาไงคะ เดี๋ยวตอนเสร็จมามันนานเนาะ <laughs> พอจะคนเสร็จพาไปดูชุดอ่ะอุ้ย ไฟแรงไม่ได้อีกน้ำกระเด็น น้ำออกน้ำมันออกจากเตาค่ะ เพราะว่าแอนใส่น้ำมาเยอะจะให้มันเดือดไวๆ อันนี้คือสูตรนะคะ รบกวนถ้ายังไงแกลงเอ่อใช้ ตะแกรงค่ะเอาส่วนที่มันเป็นตัวเกล็ดออกก่อนก็ได้นะโอ้น้ำกระดงกระเด็นหมดละ เร่งไฟแรงไม่ได้ไงคะ ใส่น้ำเยอะไปต้องเทออก ใส่น้ำเยอะมากเกิน น้ำในหม้อเนี่ยค่ะ มันเริ่มล้น นะ โอ้ย คนไปเรื่อยๆ โอเคพาไปดูซุปก่อนสงสัยจะไม่ได้ทำอาหารโชว์แล้วยังไม่ได้หั่นอะไรเลยค่ะ ชุดนี้สั่งมาจาก Shopee นะคะสั่งให้คนหิ้วมา เมืองนอกแล้วก็พร้อมกับสบายเพราะเอิญว่า มันโพสต์โชว์ว่ามีสบายพร้อมกับ ตัว จุงกระเบนตัวนี้นะคะ ปรากฏว่าสบายเขาไม่ได้ขายรวมต้องซื้อแยก ก็เลยได้มาแต่อันนี้ค่ะ สบายไม่มีให้เขาแค่โชว์เฉยๆว่าสบายต้องจ่ายอีกราคาหนึ่งเราก็คิดว่ามาทั้งชุด ก็เลยได้แค่นี้นะคะ แล้วก็เสื้อไม่มีก็เอาเสื้อฝรั่งเสื้อเมืองนอกมา adapt เอาเป็นเสื้อเอ่อคอเอ่อลายตุ๊กตาแบบนี้นะคะ ก็ถือว่า adapt ได้เนาะ ใส่ไปสงกรานต์ก็ได้ตัวนี้ แล้วก็ใส่เสื้อมันก็ match กันเหมือนไทยๆดีนะคะ อีกชุดหนึ่งซื้อมาจากประเทศเพื่อนบ้านก็คือเพื่อนที่สวิตโพสใน Facebook นะคะ แล้วเขาก็ขายน่าจะเป็นชุดประมาณประเทศลาว เพราะว่าไทยไม่มีแต่มันก็กึ่งๆแบบ ออกงานสังคมได้เนาะ อันนี้จากประเทศ เพื่อนซื้อมาเป็นผ้าถุง แต่ใส่แล้วหลุด <laughs> อันนี้แบบสำเร็จนะคะ มีกระดุมเรียบร้อยนะคะ ไปวัดมาหลายรอบแล้ววัดมาเซก็ใส่ตัวนี้ไปนะคะ เป็นน่าจะกึ่งออกประเทศลาว มีคอแล้วก็มีตัวอันนี้ตวัด อยากได้ชุดไทยแบบอเจ้าอะค่ะ ต้องกลับไปซื้อเอง อันนี้นะคะ ชุด ว่าจะใส่ แต่ว่าสั่งซื้อที่เมืองไทยเป็นเสื้อยืดสงกรานต์เหมือนกัน แต่ ถ้าเขาไม่มาส่งของหรือไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้ใส่ อาจจะเปลี่ยนเป็นแค่เสื้อยืด เอา ไฟดับ อันนี้ก็คือมาแจ้งสูตรนะคะ จะทำกุนเชียงโชว์มันไม่ทันแล้วอะ ยังไม่เดือดเลย อุ้ยน้ำพุ่ง น้ำพุ่งเดี๋ยวนะคะ เอาน้ำออกก่อน น้ำเยอะเกิน โอ้ย มือเดียวก็เละได้นะคะ น้ำเยอะเกิน ตายละ อายท่านผู้ชมเหลือเกิน <laughs> น้ำมันออกมาแล้ว แป๊บหนึ่ง น้ำทะเลทะลุ ทะลุ ทะลุหม้อค่ะ <laughs> เร่งไฟเอาใหม่อ่ะ มันเคี่ยวนานนะคะ อันนี้สูตร เดี๋ยวต่อมาก็ทำกุนเชียง อุ้ยร้อน เดี๋ยวมือไหม้ คืออันนี้จบพักไปที่คุณเออสังขยาแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะไปทอดกุนเชียงทาน เพราะว่า มันต้องคนนาน แล้วต้องคนเรื่อยๆนะคะ ห้ามพักนะคะ ไม่งั้นจะเกาะ หนึบ ต้องคนครึ่งชั่วโมงค่ะ แอนคงไม่เปิดคลิปถึงครึ่งชั่วโมง แต่แค่บอกสูตรนะคะว่า หลังจากคนมันก็จะเริ่มเหนียวหนึบๆ แล้วก็รบกวนช่วยเอาตะ ตะแกรงเอาเศษที่มันเป็นไข่ไก่ออกไปก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่าได้พักเช่นนะคะ ถ้าพักมามันจะเกาะหนึบ มันจะไม่เป็น รูปสวยงามนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวอันจะทำกุนเชียงทานค่ะ วันนี้มีกุนเชียงนะคะ เอานมข้นยังเทไม่หมด ขออีกหน่อยแล้วกัน ไม่ได้มอง โอเค เพื่อนๆที่อยากทำสังขยาเอ่อสังขยาใบเตยก็สูตรตามที่แอนแจ้งไปนะคะ ไปรับชมคลิปดู จะเขียนใต้คลิป เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหลังจากที่โพสต์เสร็จนะคะ อันนี้เราคงไม่รอเนาะ เคี่ยวครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงก็จะเห็นความเหนียวหนึบเริ่มมาละ คนนานกว่าจะได้ก็เนี่ยสังขยานะคะ เดี๋ยวจะทอดกุนเชียง ถ้าทอดกุนเชียงมันจะยาวเนาะ <laughs> ยังไม่ได้ทำเลย ยังไม่ได้หั่นกุนเชียง ปึ๊บ electric ก็ จะมาโชว์ทอดกุนเชียงแต่ไม่ได้ทอดละ ตอนนี้สิบเจ็ดนาทีละ คุณแสวคำคะ ยังไงลองมาทำสูตร นี้ดูนะคะ ง่ายๆนะแอนจดเดี๋ยวแอน จบ จบคลิปไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวแอนจะเขียนเม้นไว้เผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยกรองเอาตะแกรงกรองเอาเศษไข่ออกก่อนนะคะเพราะมันไข่ดิบมันมันอาจจะ เป็นตะกอนได้นะคะเห็นความหนึบเห็นไหมคะ จะทอดกุนเชียง ไม่ต้องไม่ต้องทอดละ ยังไม่ได้หั่นเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่ามันยาวไปละ นั่งรอดูแต่สังขยาอย่างเดียว <laughs> ผักก็ยังไม่ได้หั่นเพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามันเริ่มมีสีสวยแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะคนจนกระทั่งน้ำมันเริ่มหนืดๆเหมือนนมข้นหวานนั่นแหละค่ะ เอาจะเอาความเหลวหรือจะเอาความข้นก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะเป็นสูตรสวัสดีค่ะคุณชมาแอร์ Channel เอ่อ <laughs> วันสงกรานต์สวัสดีสวัสดีวันสงกรานต์นะคะไปเที่ยวไหนคะพาเข้ามารับชมการทำสูตรสังขยาค่ะในไงก็เป็นวันปีใหม่ไทยนะคะก็ทำอาหารไทยๆแบบไทยๆนะคะ เมื่อกี้ก็โพสต์ว่าจะทำกุนเชียงทอดกับถั่วฝักยาว <laughs> ยังไม่ได้หั่นไม่ทงไม่ทำมันละ <laughs> เสียเวลา หั่นเสร็จอะไรเสร็จสงสัยสามสิบนาทียาวเกิน นี่ก็หิวเหมือนกัน <laughs> นี่ทำให้ลูกชายทานสูตรง่ายๆนะคะเดี๋ยวจบไลฟ์จะเขียนคอมเมนต์ไว้เห็นไหมคะ เริ่มหนึบแล้วคนไปเรื่อยๆนะคะมันจะได้สังขยาแล้วค่ะ ขอบคุณคุณแสวคามแล้วก็ขอบคุณคุณชแมแอร์ Channel นะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็เพื่อนๆที่ เอ่อเข้ามารับชมคลิป ตอนนี้มีสี่ท่านนะคะที่ที่รับชมอยู่รับสูตรรับปาท่องโก๋รอบหน้านะคะปาท่องโก๋เดี๋ยวลืมสูตรเดี๋ยวจะมาทำปาท่องโก๋โชว์รอบหน้านะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปรับชุดไทย เป็นเสื้อยืด เพ้นเกี่ยวกับสงกรานต์ สั่งของจากเมืองไทยมาก็ไปรับพรุ่งนี้ที่บ้านเพื่อนเนี่ยที่อีส นี่เห็นไหมคะคนไปเรื่อยๆมันพักไม่ได้นะคะก็เลยต้องนั่งคนไปถ้าทิ้งมาอาจจะเป็นตะกอนเคยใช้แบบหม้อไม่ใช้ตัวแกลงนะแล้วก็ทิ้งไว้นานเร่งไฟแรง <laughs> สังขยาตูดไหม้ <laughs> ข้างล่างไหม้ข้างบนกินได้กลิ่นก็จะออกแบบมีกลิ่นไหม้ก็เลยแนะนำว่าตั้งน้ำแล้วหาตะแกรงภาชนะเนี่ยมาลองไว้ส่วนหนึ่งเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ burn ข้างล่างนะ burn น้ำ ข้างบนก็ยังแบบว่าสุกแบบไม่ไม่ไหม้อ่ะ ใกล้ได้ทานแล้วนะคะเห็นไหมเริ่มหนึบแล้ว ส่วนเป็นก้อนอ่ะก็บอกว่าต้องตะแกรง ใช้ ตะแกรง กระชอนพูดแล้วงง ตะแกรงกระชอนเนาะเอาส่วนของไข่ออกก่อนเริ่มหนึบแล้ว มันมีแป้งที่มันไม่ละเอียดตรงนี้มันมาจากแป้งข้าวโพดที่ต้องคนให้ละเอียดกับไข่ไก่ที่เป็นเศษ แอนไม่ได้เอาออกแล้วเนาะไม่เป็นไรช่างมัน บอกสูตร หนึบแล้วหนึบแล้วคนไปเรื่อยๆนะคะ ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วอะเห็นอาโชว์ตอนจบปึ๊บ มันจะสวยกว่านี้นะคะ ถ้ามีความละเอียดในการจัดการ <laughs> เดี๋ยวจะได้กินแล้ว พรุ่งนี้ไปเที่ยวสงกรานต์ยังไงก็ขอให้สนุกนะคะ วันหยุดกี่วันเนี่ย ที่เมืองไทย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถึงวันจันทร์เนาะ ที่เมืองนอกมันก็หยุดตลอดกาล เพราะมันไม่มีเทศกาล เดี๋ยววันอาทิตย์ ไปทำบุญแล้วเดี๋ยวจะใส่ชุดไทย แล้วก็จะเอาบรรยากาศของที่วัดไทยลาวมาให้ดูนะคะ นี่เริ่มได้แล้วเห็นไหมคะ จะเอาแค่ไหนล่ะคะ สังขยาเสียดาย ไม่ได้กระเชาะ ไม่ได้เอาส่วนของกากออก มันก็เลยเป็นก้อนๆ ไข่ไก่เหลืองๆติดนี่ <laughs> เอ๊สังขยาค่ะ สังขยาค่ะ ยั่วๆค่ะ อื้อหือ ก้อนๆนี่จะเอาออกนะ บอกรอบแรกนะคะ บอกแล้วบอกอีก <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าอะไรเหมือนก้อนๆ ก้อนๆก็ไข่ไก่ที่มัน ไม่ได้ ไม่ได้กระชอน เอ้ย ไม่ได้จากการเอาออก สวยงาม อยากทานเหรอคะ คุณ คุณชเมแอร์ รับไหมคะ อืม รับไหมคะ สังขยาใบเตย ไข่ไก่ติด ไข่ไก่ ไข่ไก่ ไข่ไก่มาเป็นก้อนเลย ไม่ <laughs> เป็นไร เดี๋ยวเคลียร์ออกตอนลูกกิน นี่ ได้แล้วดู ดูสังขยา โห สุดท้ายก็คือไลฟ์จนจบ ไลฟ์จนเกิดสังขยานะคะ ไส้ขนม เอ่อ ขนมปัง ถ้ามีขนมปังนะ ยัดสังขยาใส่ โอ้โห แจ่มเลยค่ะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวเขียนสูตรหลังจากไลฟ์สดนะ เห็นไหมคะ สังขยาจะเอาแค่ไหนบอกไปเลยค่ะ ถ้าเหลวแค่นี้ก็ปิดแก๊ส ถ้าจะให้มันหนึบกว่านี้ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ อืม อร่อยค่ะ รับประกันได้ จะคนไปอีกนิดนึงจะให้มันเหนียวหนึบๆ ไม่อยากได้น้ำแบบเหลวๆ แต้มจัดนะคะ รอบหน้าจะไปสู่สูตรปาท่องโก๋แล้วมา ไลฟ์ให้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวตั้งกระทะทอดกุนเชียง ไม่มีกุนเชียงเลยนะคะ เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วทำกุนเชียงกินเอง เดี๋ยว ยังไม่ได้หั่นเนี่ยเสียเวลาไลฟ์นานเกิน เดี๋ยวพอกินเสร็จก็จะพักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ไปรับจ็อบต่อค่ะ ทำความสะอาดบ้านคุณแม่นะคะ ช่วยคุณแม่ทำความสะอาดบ้านคุณแม่เขาอายุเยอะแล้ว คุณแม่ก็บอกว่าเขาไม่ทำให้ฟรีๆหรอก เดี๋ยวจะให้ รางวัล ได้เงิน เอาค่ะ เอาหมดค่ะ เป็นค่าขนมค่ะ พอทำความภาษาเอ็ดก็กลับมาเรียนภาษาฝรั่งเศสต่อนะ ภาษากับ YouTube ค่ะ เอาเข้าไป ว่างก็เข้า YouTube หารายได้ทุกทางนะคะ <laughs> มาดามงก <laughs> โอเค ยี่สิบสี่ นาทีแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆนะมาให้รับชมกันสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไง ได้ชุดแล้วจะมา มา มาเปิดกรุ กันว่ามีอะไรบ้าง แล้วพบกันขอบคุณสำหรับทุกท่าน ขอบคุณคุณชเมแอร์ คุณแสวคำ แล้วก็บุคคลที่เข้ามา เอ่อ เพื่อนๆ ไม่ทราบว่าใครบ้างเข้ามารับชมกันนะคะ ยังไงก็รับสูตรสังขยา ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ไปรับชมรับทานกันนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ สำหรับวันนี้ต้องขอลาขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับ เจอกันวันอาทิตย์กับชุดไทยปาท่องโก๋รอชมสูตรนะคะ เพราะว่าลืมสูตรไปแล้ว แล้วรอชมสูตรหน้านะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ Merci beaucoup tout le monde Au revoir à bientôt ขอบคุณค่ะ